ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่มาดูช่องผมภายในวันนี้ด้วย ผมคือบักเจเจ จากช่องเลโก้เลยท่อแปะรูปไปดูแปะ นี่ ทุกคนวันนี้ผมจะมาแจ้งเรื่องนึง ซึ่งเรื่องที่ผมจะมาแจ้งในวันนี้ก็คือ คือคือไอ้บักเลโก้มันได้ผมไปพากย์ในช่องเลโก้เลท่องมันไง ซึ่งสิ่งที่มันน่าจะให้ผมทำก็คือตอน อี พี ที่สองนะ แล้วทุกคนอาจจะได้เจอเสียงที่แปลกๆของผมไปนิดนึงนะ ซึ่งเอาจริงมันก็ไม่น่าแปลกหรอกเพราะเสียงในชีวิตจริงของผมมันก็แปลกๆแปลกๆอยู่แล้วด้วยไม่เชื่อไปถามไอเลโก้ในคอมเมนต์ช่องมันไป และผมขอขอบคุณทุกคนในวันนี้ด้วยนะครับ ที่มาที่มาดูช่องผมภายในวัน และนี่ก็คือสิ่งสุดท้ายที่ผมจะพูดภายในคลิปภายในวันนี้ รู้ไหมผมจะพูดอะไร แล้วเจอกันในช่องเลโก้เลท่อซีโอ